คำเตือน คลิปวิดีโอนี้อาจมีภาพเสียงหรือเนื้อหาที่เป็นการชักจูงในการลงทุน เด็กต่ำกว่า สิบแปด ปีไม่ควรรับชมจัดทำขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ห้ามเล่นตามเด็ดขาด เด็กๆควรได้รับคำแนะนำนะครับ
ครบเครื่องเรื่องความมันดุดันไม่เกรงใจใคร กลุ่มวิเคราะห์บาสเกตบอล NBA ทุกคู่ทุกเกมทุกควอเตอร์ สามารถแอดไลน์ได้ที่ แอท เอ็น บี เอ สอง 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 ครับ อย่าลืมนะครับมีแอดนำหน้าด้วยนะฮะ แอท เอ็น บี เอ สอง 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 ครับ มาพบกันแล้วนะครับกับทีเด็ดจารย์เจ NBA เฮทุกวันครับอยู่กับผมเช่นเคย สิบสาม ตุลาคม สองพันยี่สิบสี่ วันนี้มาคุยก่อนเกมวิเคราะห์บาสเกตบอล NBA ของสหรัฐอเมริกาเป็นเกมอุ่นเครื่องระหว่าง สอง ทีมใหญ่ในสายตะวันออก Boston Celtics แชมป์ในฤดูกาลที่แล้ววันนี้เปิดสนามทีดีการ์เด้นต้อนรับการเยือนของ Philadelphia เซเว่นตี้ซิกเซอร์ครับ โดยโค้ชของ Boston Celtics ยังเป็นยอดโค้ชหนุ่มอย่างทางด้านโจมัสซูล่าวันนี้จะได้ดวลกับนิกเนิร์สครับ ซึ่งยังคงเป็นโค้ชให้กับฟิลาเดลเฟียเหมือนเดิมครับ ก่อนไปวิเคราะห์วิจารณ์เกมนี้ครับดูผลงานเกมอุ่นเครื่องล่าสุดของ Boston Celtics ครับก็ดวลกับเดนเวอร์นักเก็ตไป สอง เกม แล้วก็เอาชนะไปได้ทั้ง สอง เกมครับ เกมล่าสุด หก ตุลาคมบอสตันเอาชนะไปได้อีกแบบขาดลอย หนึ่งร้อยสามสิบ ต่อ หนึ่งร้อยสี่ ผู้ทำสกอร์สูงสุดเป็น MVP Final ฤดูกาลที่แล้วอย่างเจเลนบราวน์ ยี่สิบเอ็ด แต้ม หนึ่ง รีบาวด์ สาม แอสซิสต์ส่วนคู่อย่างเจสันเททัม สิบเจ็ด แต้ม สอง รีบาวด์ สี่ แอสซิสต์สุดท้ายเซลติกก็เอาชนะเดนเวอร์นักเก็ตไปได้แบบไม่ยากครับ ส่วนผลงานการอุ่นเครื่องของฟิลาเดลเฟีย เซเว่นตี้ซิกเซอร์ เกมล่าสุดครับ หลังจากที่ชนะทีมจากนิวซีแลนด์เบรกเกอร์มาได้ครับแบบขาดลอยครับ ก็บุกไปเยือนทิมเบอร์วูฟครับ ถึงถิ่นฮะแล้วก็แพ้ไปค่อนข้างขาดเหมือนกันครับ หนึ่งร้อยสิบเอ็ด ต่อ หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ด โดยผู้ทำสกอร์สูงสุดฝั่งฟิลาเดลเฟียเป็นพอจอร์จครับตัวใหม่ที่ย้ายมาจากคลิปเปอร์ กดไป ยี่สิบสาม แต้มครับจากการลงเล่น ยี่สิบหก นาที แล้วก็มี หก รีบาวด์กับ สอง แอสซิสต์ส่วนเจ้าหนูไทริสแม็กซี่ช่วยเสริมอีก ยี่สิบเอ็ด แต้มกับ สอง แอสซิสต์สุดท้ายฟิลาเดลเฟียแพ้ไปแบบน่าเสียดาย โดยผู้เล่นตัวจริงในวันนี้ของทั้งสองทีมพอยต์การ์ดฝั่งเจ้าบ้านครับ เป็นจานจูฮอลิเดย์ครับจะได้ดวลกับเจ้าหนูไทริสแม็กซี่เรื่องของความเก๋าไปที่จานจูครับ แต่ความสดและการสร้างสกอร์ไทริสแม็กซี่ไม่เป็นรอง ชูตติ้งการ์ดครับหลวงพี่นะฮะเจ้าล้นเดริกไวท์ครับจะได้ดวลกับเคลลี่อูเบรจูเนียร์ส่วนตัวมองว่าเดริกไวท์ครับดีกว่าทั้งเกมรุกและเกมรับครับโดยเฉพาะเกมรับของเดริกไวท์ถือว่าอยู่ในขั้นพระกาฬเลยครับ Small forward เจเลนบราวน์จะได้ดวลกับเทพเจ้าพอจอร์จครับก็ตำแหน่งนี้ถือว่าสูสีครับเจเลนบราวน์ก็เป็นดีกรีระดับ MVP Final ครับส่วนพอจอร์จก็ชื่อชั้นเก่งอยู่แล้วครับ Power Forward ในวันนี้ครับศิษย์รุ่นสุดท้ายของโคบี้ไบรอันอย่างเจสันเททัมจะได้ดวลกับเคเลบมาตินครับที่ย้ายมาจากไมอามี่ฮีทตำแหน่งนี้เททัมเหนือกว่ามาก ส่วนเซนเตอร์คุมวงในครับฝั่งเซลติกจะยังไม่มีออฮอฟฟอร์ดและคริสแตฟพอซิงกิสครับวันนี้ลุคคอนเนตครับลงสนามเป็นตัวจริงครับดวลกับแอนเดรดรัมมอนเรื่องของความเก๋าไปที่แอนเดรดรัมมอนครับแต่ความสดไปที่ลุคคอนเนต โดยผู้เล่นบาดเจ็บในวันนี้ครับฝั่งเจ้าบ้านยังคงไม่มีคริสแตฟพอซิงกิสครับเจ็บเท้าครับน่าจะกลับมาได้หลังวันที่หนึ่งธันวาคม ส่วนทีมเยือนอย่างฟิลาเดลเฟียยังไม่มีมหาเทพอย่างโจเอลเอมบีดครับก็น่าจะพักต่อไปครับก็น่าจะรอเล่นอุ่นเครื่องในเกมหน้านะฮะสำหรับเอมบีดและนี่เป็นโฉมหน้าผู้เล่นตัวจริงของทั้งสองทีมที่น่าจะลงมาดวลกันในควอเตอร์แรกจากการคาดการณ์ครับบอสตันเซลติกประกอบไปด้วยจูฮอลิเดย์เดริกไวท์เจเลนบราวน์เจสันเททัมและลุคคอนเนต ส่วนฟิลาเดลเฟีย เซเว่นตี้ซิกเซอร์สประกอบไปด้วยเจ้าหนูไทริสแม็กซี่เคลลี่อูเบรจูเนียร์พอลจอร์จเคเลบมาตินและอันเดรดัมมอนครับบอสตันเซลติกลงอุ่นเครื่องไปแล้วสองเกมชนะสองยังไม่แพ้ใครครับส่วนฟิลาเดลเฟีย เซเว่นตี้ซิกเซอร์ครับลงไปแล้วสองเกมเช่นกันครับในเกมอุ่นเครื่องชนะหนึ่งแพ้หนึ่ง จับคู่ match-up ดวลกันในวันนี้ครับผมหยิบยกการดวลกันระหว่างศิษย์รุ่นสุดท้ายของโคบี้ไบรอันอย่างเจสันเททัม จะได้ดวลกับเทพเจ้าพอจอร์จในวันนี้ครับซึ่งเททัมในฤดูกาลที่แล้วครับในฤดูกาลที่บอสตันเป็นแชมป์ค่าเฉลี่ยการทำสกอร์อยู่ที่ ยี่สิบหกจุดเก้า แต้มต่อเกมครับในฤดูกาลปกติเปอร์เซ็นต์ field goal อยู่ที่ สี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ครับส่วนพอจอร์จฤดูกาลที่แล้ว ยี่สิบสองจุดหก แต้มต่อเกมเปอร์เซ็นต์ field goal สี่สิบเจ็ด เท่ากัน ทัศนะของจารย์เจในคู่นี้ครับบอสตันเซลติกเป็นทีมที่เล่นเกมรับได้อย่างยอดเยี่ยมครับทุกทีมที่เจอกับบอสตันก็จะทำสกอร์ได้ค่อนข้างน้อยครับและเกมนี้ครับบอสตันเองก็ชนะมาสองเกมรวดแล้วครับก็ไม่ได้มีความจำเป็นที่ต้อง อัดทุบทางด้านฟิลาเดลเฟียให้เละขาดอะไรขนาดนั้นครับค่อนข้างจะเดายากในเกมนี้ครับเนื่องจากเป็นแค่เกมอุ่นเครื่องแต่ผมก็มองว่าบอสตันเซลติกน่าจะตั้งรับได้ดีครับสกอร์น่าจะต่ำกว่า สองร้อยยี่สิบเอ็ด ครบเครื่องเรื่องความมันดุดันไม่เกรงใจใครกลุ่มวิเคราะห์บาสเกตบอล เอ็น บี เอ ทุกคู่ทุกเกมทุกควอเตอร์สามารถแอดไลน์ได้ที่ แอท เอ็น บี เอ สอง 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 ครับอย่าลืมนะครับมีแอดนำหน้าด้วยนะฮะ แอท เอ็น บี เอ สอง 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 ครับ แล้วพบกันใหม่ครับฝากกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ไปด้วยนะครับขอบคุณครับ